เวลามีใครคอมเมนต์เราจะได้เรียกตัวเราถูกเพราะเราเป็นคนถ่าย
เออตรวจได้ครับแต่ผมก็ต้อง save ตัวเองด้วยไง
เออตรวจฉี่เราด้วย
มาเลยครับเอาที่ตรวจมาเลยครับไอเรื่องฉี่เรื่องอะไรอ่ะ
ใจเย็นดิ
เอาใช้ลมผมทำไมครับ ก็ผมก็บอกผมเต็มใจให้ตรวจแต่ผมขอ save ตัวเองผมด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณแล้วใช้คุณขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ได้แล้วได้
ไม่ใช่แล้ว
พรบการจอดเรียบร้อยไม่ถูก
ของผมมีครบครับผม แบบขี่อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวพี่ดู
พี่เอารถ
เฮ้ย
ตรวจสอบขนส่งก็ได้
ไม่ตัวไอเรื่องอะไรท่อจับอะไรผมไม่ว่าแต่ไม่ใช้อารมณ์ผมทำไมอ่ะ
ไม่ขี่อยู่ไหนเมื่อกี้
เฮ้ย เอาก็พี่เอาไปแล้วไงนี่
อ๋อให้ไปแล้วดู
อันนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ อันนี้โรงพักไหนครับ
แหนม
ชื่ออันนั้นชื่ออะไรบอกผมได้ไหม
ถามนู่น
เดี๋ยวผมไปถึงแหลมเลย เออเฮ้ยแม่ง <laughs> รถแต่งยอมรับ แต่ยาไม่มีครับ ไม่น่ามาใช้อารมณ์กันเลยเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
เอาพี่ไม่เกี่ยวใช้อารมณ์ใจเย็นปะล่ะ โอ้ยไม่ใช่พี่พวกพี่ใช้อารมณ์แต่จะมาว่าผมใจเย็นไม่ได้ <laughs> โอ้ตาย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 ตำรวจแบบนี้ตายดีก็มี
เลย
ไม่เลยครับดีก็มีไม่ดีก็มีแต่ไม่เกี่ยวใช้อารมณ์กับผมพี่ก็ได้ยินเขาใช้อารมณ์กับผม เอออะไรมาใช้อารมณ์อย่างนี้ได้ไง ไม่เลยผมไม่เลยหรอกผมพูดตามตรง อะไรใช้อารมณ์แต่พอผมใช้อารมณ์มั่งบอกเลยเถิดเหรอ ไม่ใช่อ่ะ นี่ครับดูครับไม่ต้องมานี่ผมครับ
นู่นให้ร้อยเวรเลย
แต่อย่ามาเปิดรถผมมั่วซั่วครับ
เปิดคุณเปิด
ฝั่งนู้นคุณเปิดฝั่งนู้นคุณเปิด โอ้โห
ส่งให้รอร้อยเวร
ทุเรศใช้อารมณ์แล้วมาบอกคนอื่นใช้อารมณ์ อะไรวะ
ตาแดงมาเลย
เพิ่งเลิกงานแท้ๆสำเนาอยู่นี่ครับ
โตนะครับรถติดแล้ว
อันนี้รถชื่อเราป่ะ
รถชื่อเมียครับ
ได้ก่อน เขาจอดข้างทางรถไฟเลย
พี่ตรวจเยี่ยวไหมครับเดี๋ยวผมมีเวลาพักได้ชั่วโมงเดียวนะครับ
อะไรนะ
ที่ตรวจเยี่ยวอ่ะผมมีเวลาพักแค่ชั่วโมงเดียวไม่งั้นต้องไปเคลียร์ให้ผมนะถ้าผมโดนหักค่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอ เดี๋ยว ลง พี่ทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ไม่แต่เขาใช้อารมณ์ไงผมไม่ได้อะไรเลย
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เรา
เขาโวยวายทำไมว่ามึงใจเย็นอะไรมันไม่ใช่
การที่เราไลฟ์สดหรือการที่เรา
ไม่ผมไม่ไลฟ์สดผมขอขาดนี่ผมขอถ่ายวิดีโอเพราะว่า
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอหรืออะไรเนี่ย
ผมไม่มีอะไรคุณจะมานี่ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงให้พี่เสียหายเนี่ยพี่ก็ต้อง
ผมก็คุณก็ต้องมาดูว่าใครเป็นคนลงแล้วก็ต้องมาตามตัวผมถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วมันอะไรเดี๋ยวผมก็ต้องโดนอีกทีนึง
พยายามอย่าทำให้พี่เสียหายนะ
ผมไม่ถามพี่แต่ผมบอกว่า
ถ่ายไม่ว่าพี่ไม่ห้าม
ผมขอถ่ายได้ไหมเพื่อ save ตัวผมเอง
อ๋อไม่มีปัญหาถ่ายได้เลย
เพราะว่าเขามาโดนกันมาเยอะไม่ใช่ไม่มันไม่เคยโดนเคสแบบเนี้ย ผมไม่ใช่ไม่นี่นะพี่ตำรวจดีก็มีไม่ดีก็มีอย่างพี่ใจดีพี่แต่ของเขาอะไรทำไมโมโหงั้นน่ะ
ลงไป
ผมขอถ่ายนี่ไม่ใช่ถ่ายสดนี่ถ่ายวิดีโอ
บอก นะ
เขาอะโมโหเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวพี่ออก
พี่ยังไม่โมโห
เดี๋ยวพี่ออกข้อหาแล้วรถให้ข้อหาแล้วรถ
โอ้โห
เดี๋ยวดูนะ
แหลมแค่นี้ผมไปได้ คลิปนี้ว่าใส่อารมณ์อ่ะ ก็ขอถ่ายวิดีโอก็บอกให้ถ่ายเองแล้วมาโวยวายอะไรอ่ะ เขาโดนกันเยอะแยะพวกยัดยาไม่ใช่ว่าไม่เคยโดน
โดนอะไร
ผมทำงานโอ้โห
โดนยัดยา
ไม่ที่เขาโดนกันเยอะแยะครับผมก็ต้อง save ตัวเอง
เราอย่าไปกล่าวหา
แล้วผมไม่มีอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผมต้อง save ตัวเอง
เรา อย่ากล่าวหาเขาลอยๆเราให้ความยุติธรรมกับชาวบ้าน
ผมไม่ได้กล่าวหาผมบอกว่าผมขอถ่ายวิดีโอไว้ได้ไหมผมไม่ได้ไลฟ์สดผมต้อง save ตัวเอง พี่ไม่มีปัญหาแต่เขาอะมี ผมก็ไม่ได้มีปัญหาเลยจอดให้ตรวจหนีว่าไปอย่าง คนนะถ้ามันมีอะไรมันหนีแล้วมันพิรุธมันมีแล้วไม่มาแบบนี้หรอก รถแต่งเขาแต่งกันทั่วบ้านทั่วเมืองงั้นเนี่ยไม่กลัวหรอกรถแต่งอ่ะ อัดไว้เลยครับ นี่ครับถ่ายรูปรถไปไม่รู้ถ่ายไปทำไมนะครับ ถ่ายได้แต่มีปัญหาตามหลังมาก็รับผิดชอบนะครับ ที่พูดประชาชนอย่างนี้เหรอวะ
เดียวข้อหาเดียวนี่นะ
ครับผม ไม่ต้องไปเราขนส่งฮะรถผมผิดกฎหมายผมรู้ไม่สมควรไปใช้อารมณ์ แต่งนี่ก็ผิดอยู่แล้วเนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวข้าวปงข้าวปลาไม่ต้องกิน อะไรอยู่ๆเปิดรถบุบับบุบับเลยไม่ขออนุญาตคนขับเลยว่าขออนุญาต มาถึงเปิดเลยอะไร ก็ทำกันแบบนี้เหรอตำรวจสมัยนี้นะ อันนี้ก็ผิดแล้วเปิดรถเขาก็45ได้ไง
โอเค
โรงพักไหนครับเนี่ย
โรงพักแหลมบาง
ผมไปจ่ายโรงพักนะ
จ่ายที่โรงพักเขาไม่มาจ่ายที่นี่หรอ โอเค